ถ้าตอนนี้คุณกำลังอายุ 20 ต้นๆเพิ่งได้เงินเดือนก้อนแรกหรือว่ากำลังขอเงินพ่อแม่อยู่ฟังผมให้ดีครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าชีวิตการเงินเนี่ยมันจะมีหลุมดำที่จะดูดเงินของเราออกจากกระเป๋าตังค์แล้ววันนี้ผมจะมาหาวิธีแก้ว่าเราจะสามารถรอดจากหลุมดำนี้ได้ยังไงกัน กับดักแรกคือฉันมีวงเงินเหลือเฟือก็แค่รูดไปก่อนบอกเลยว่าอันนี้โคตรอันตรายคือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยวงเงินตั้งเยอะรูดซื้อไอ้นั่นหน่อยซื้อไอ้นี่หน่อยแต่พอถึงสิ้นเดือนเท่านั้นแหละโอ้โหบิลมาปุ๊บ เงินเดือนหายไปกับค่าบัตรหมดเลยแล้วถ้าจ่ายขั้นต่ำนะดอกเบี้ยมันจะกินคุณไปเรื่อยๆจนแทบไม่เหลือเลยวิธีเอาตัวรอดก็คือง่ายมากเลยถ้าไม่จำเป็นต้องใช้แบบฉุกเฉินจริงๆอย่าไปรูดมันครับผมหรือถ้าพลาดรูดไปแล้วต้องจ่ายเต็มเท่านั้นจำไว้เลยนะครับกับดักที่2คือเพื่อนฉันกำไรตั้ง 200% ฉันต้องตามไม่ทันอันนี้คืออาการ FOMO หรือกลัวพลาดโอกาสเต็มๆใครๆก็พูดถึงเหรียญ X หุ้น Y คือเราไม่ได้ศึกษาเลยว่ามันคืออะไรแค่คิดว่ารีบซื้อเดี๋ยวก็รวยสุดท้ายตลาดตกลงมาเงินหายวับไปกับตาแล้วเพื่อนก็ไม่รับผิดชอบด้วยนะวิธีการเอาตัวรอดก็คือคุณต้องใจเย็นๆก่อนถ้าจะเริ่มลงทุนจริงๆให้เริ่มจากกองทุนรวมง่ายๆก่อนหรือเลือกแค่สิ่งที่คุณเข้าใจใช้เวลาแค่อ่านข้อมูล10นาทีก่อนตัดสินใจดีกว่าเสียเงินทั้งก้อนนะครับผมกับดักที่3ก็คือเงินเดือนขึ้นแล้วต้องซื้อของขวัญให้ตัวเองหน่อยพอรายได้เพิ่มขึ้นปุ๊บเราก็อยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี่แพงขึ้นตามจากที่เคยดื่มกาแฟซองก็ต้องเปลี่ยนเป็นกาแฟร้านดังทุกเช้าจากที่เคยอยู่ห้องเล็กก็อยากย้ายเป็นห้องใหญ่อันนี้แหละที่เรียกว่า lifestyle inflation หรือชีวิตเฟ้อวิธีเอาตัวรอดก็คือให้เงินเดือนขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายให้ขึ้นแค่นิดเดียวเงินที่เหลือให้ไปลงในบัญชีออมทรัพย์หรือลงทุนลองใช้กฎ30วันดูนะครับผมอยากได้อะไรเก็บไว้ก่อน30วันถ้ายังอยากได้จริงค่อยซื้อสรุป3อย่างนี้แหละที่คนวัยเราพลาดกันบ่อยคือ1บัตรเครดิต2ลงทุนตามเพื่อนและ3ชีวิตแม่งเฟ้อถ้าคุณอยากรู้การเงินอีกผมมีคลาสการเงินแจกแค่ add ไลน์แล้วพิมพ์คำว่า 4P และจะมีการพูดคุยเพื่อคัดคนด้วยนะ